ขอบคุณมากครับ ขอบพระคุณครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการ Today Show และนี่คือช่วง
เยี่ยมเยี่ยมมองมอง
เยี่ยมเยี่ยมมองมอง
ไปเยี่ยมใคร
ไปดูเพื่อนคุณเลยคุณเล็กยังไงฮะ
เล็กเจษฎาครับคือหน้าตาจะคล้ายๆผมเนี่ยแหละครับ
ฮะ
โอ้โห ไม่ใช่เลยฮะเขาหล่อคุณเยอะเลยฮะ
เป็นศิลปินเป็นดาราที่แบบ
ก็มารุ่นๆกันเลยอ่ะ
บอกเลยนะมารุ่นนี้มาแรงๆปัจจุบันมีข่าวนะฮะขนาดมาขนาดนี้ยังมีข่าวความรัก
ครับ
อ๋อเหรอ
ลาล่านะฮะลูลูอะไรของเขาเนี่ยว่าเขาจะลงเอยกัน
เอา สักคนเดียวก็พอฮะ
ตกลงคนไหน
คุณอย่าไปเอาสองคนเลยนะฮะเขามีคนเดียวนะ
เดี๋ยวเขาจะบ้า
เขามีคนเดียวแต่ไม่รู้จะ
ฮะ
แต่คิดถึงไม่ได้เจอนานแล้ว
เป็นคนไหน นะฮะ แล้วดูซิว่าความรักเขาจะลงเอยด้วยวิธีอะไร
ครับ
เราไปดูกันเลยครับ เยี่ยมเยี่ยมมองมอง
คุณผู้ชมครับเยี่ยมเยี่ยมมองมองในวันอาทิตย์นี้เรามาบุกรังของคู่หนึ่งที่เขามีกระแสมากๆเลยนะและยังเริ่มต้นทำธุรกิจได้ประสบการณ์สำเร็จด้วย
ครับ
ฝ่ายชายชื่อว่าคุณเล็กเจษฎารุ่งสาครส่วนฝ่ายหญิงชื่อว่าลาล่ารุ่งสาครสวัสดีครับ
ใช่ครับ คุณลาล่าจริงเลยสวัสดีครับพี่เล็กสวัสดีครับลาล่าครับเดี๋ยว
นะ
อ๋อแยกไม่ออกคุณลาล่ากับคุณ
ลูลู
ลูลู เราแยกไงอ่ะ
ถ้า แยกง่ายๆเลย
อ่ะแต่ถ้า
ถ้า ลาล่านี่พูดอะไรจะกระแดะกระแดะหน่อย
<laughs> Yeah, very good.
ยังยาร์
จะมีสำเนียงภาษาอังกฤษ
Wow, very good.
you know okay thank you
Yes, thank you.
แล้วถ้าคุณลูลูอ่ะ
Yeah.
ถ้าลูกก็จะพูดแบบว่าเหมือน
คุณไม่ชัด
พูดไม่ชัด
ตั้งใจแนะนำนามสกุลไปเธอก็ยอมรับนะคุณลาล่ารุ่งสาครควรจะไม่ใช่ไม่ใช่พี่ณวัฒน์ไม่ใช่
เอาลืมปฏิเสธแล้ว
เปล่าเธอนิ่งมากเธอหวังว่าจะได้จดทะเบียนเร็วๆนี้
เดี๋ยว
เธอหวังนะ
แล้วคู่นี้มายังไงไปยังไงมายังไงอ่ะพี่เล็กเล่าให้ฟังหน่อย
จริงๆแล้วเราเจอกันมานานมากครับผมแล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งตอนประมาณเมื่อปีที่แล้วครับก็ได้เริ่มกันคุยกันแบบจริงๆจังๆเลยครับผม
อ๋อถามอีกจะเรียกว่าสถานะอะไรเนี่ยเอา เร็วๆเอาสั้นๆ
คุยกัน
อะไรสิคะ
จะเรียกว่าอะไร
เอาสิคะ
เพื่อนสนิทมากไหม
เพื่อนสนิทมากเพื่อนสนิท
เพื่อนสนิทมาก
เอาแยะมึงเป็นอะไร
มาก พี่เข้าใจหนูบอกว่ายังไง
เอาเลยตอบยังไงพี่โกอ๋อก็เป็นเพื่อนสนิทบางครั้งก็
เอาไม่เป็นเพื่อนสนิทที่สุดในตอนนี้ถ้ามีข่าวดีอะไรคืบหน้าอยากโฟกัสเรื่องงาน
เอาแล้ว
มีดีอะไรฮะ
ผู้ชายคนนี้เหรอเป็นคนขี้เอา
เฮ้ย
เฮ้ย
ขี้อายเป็นคนขี้อาย
เป็นเอาอกเอาใจ
เอาอกเอาใจ
ทุกอย่างเลยก็คือแบบว่าตรงสเปคที่เราต้องการในสิ่งเราขาดไปอ่ะคือดูแล
อ๋อ
take care เอาใจใส่ดูแลดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อนั่นคือข้อดี
ก็ดี
อ่ะกลับมาฝ่ายนี้เขามีดีอะไร
มีอะไร
อย่างที่เห็นอยู่นะครับคืออยู่ด้วยแล้วแบบมีความสุขอยู่ด้วยแล้วมีแต่เสียงหัวเราะอะไรเงี้ยครับผมด้วยความที่เราทำงานหนักด้วยอะไรเงี้ย
ทำงานหนักขนาดไหน
จริงๆแล้วก็ทำงานแทบทุกวันเลยครับทุกวันนี้นะครับผม
ทำงานแทบทุกวัน
ตั้งแต่เช้าจนดึกอะไรอย่างนี้
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับผม
นานมาก
ฮะเพราะ
แล้วก็ดึกๆก็ต้องมาคุยกับเขาอีกครับผมว่าเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยนอน
แล้วนะ
ไม่ค่อยนอน
ชีวิตดูเหนื่อยอ่ะต้องมาคุยต่ออีก
นี่เข้าวงการมากี่ปีรู้ไหมให้เดากี่ปีแล้วฮะเล็ก
โอ้โหนานมากผมเจอพี่ณวัฒน์
พี่เล็กปีนี้แหละสี่
ตั้ง 40กว่าแล้วผม
เท่าไหร่อายุเท่าไหร่พี่เล็ก
ถ้าเริ่มเล่นละครก็ประมาณ20ต้นๆครับผมแต่ก่อนนั้นก็มีพวกโฆษณามีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อก็ตีซะ20ละ
เดี๋ยวนะทำไมสภาพร่างสารร่างเขายังดูดีอยู่เลยแล้วดูผมเนี่ย
เอ้าเขา ฉายาเขาอะไร ดาฉายาเขาดาราหน้าเด็ก
อืมขอบคุณครับ
ส่วนพวกเราฉายาดาราหน้าแก่
ทีนี้คุณลาล่าพอเห็นพี่เล็กครั้งแรกปุ๊บมันเป็นยังไงอ่ะเห็นเขาแวบแรกเลยอ่ะ
เห็นแวบแรกถ้าเอาจริงๆนะก็คือด้วยแวบแรกด้วยสเปคของเราคือเราชอบผู้ชายสูงขาวอยู่แล้วคือ
อ๋ออ๋อ
โอ้
ด้วย character ของเราอะ
โอ้
อ๋
ด้วย
ย
อ
ความที่แบบว่าเห็นผู้ชายมันก็ต้องพุ่งใส่ด้วยสไตล์
อ่า
พุ่งใส่เลย
พุ่งใส่เลย
อ่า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 
<laughs> คือเป็นสไตล์ของเราคือชอบไปหยอกไปล้อไปเล่นชอบไปกอดไปแซะไปอะไรพี่เขาอะไรอย่าง
อ่าอ่า
อ่า
เงี้ย ใช่ค่ะได้เล่นมันก็รู้สึก happy กระชุ่มกระชวย
อยากถามพี่เล็กว่าโอเค
ครับ
ลาล่าเข้ามาเนี่ยตอนแรกคือเหมือนกับมันหยอกมาเล่นแว็บแรกที่เรารู้แล้วเฮ้ยมึงไม่ได้หยอกได้เล่นแล้วตอนไหน
อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วอย่างที่บอก character เขาเป็นคนที่เล่นกับทุกคนเจอใครก็คลองนู่นนี่นี่นั่นอะไรเงี้ยครับผม
ใช่ใช่ อ่าใช่
เออ
แล้วก็จริงๆก็หลังๆก็แบบเขาก็แบบมาแบบถี่ขึ้นถี่ขึ้นถี่ขึ้นอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็มีช่วงที่โควิดอย่างเงี้ยก็ได้ทำความรู้จักกันเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ
อ๋อไม่รอดไงโควิดไปไหนไม่ได้ไม่รอด
ไม่ไปไหนไม่ได้ไง
พอรู้จักกันมากขึ้นมาช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้ข่าวว่าช่วย support ทำงานด้วยกัน
ก็ทำก็ถือว่าพี่เขาให้โอกาสเราด้วยอะค่ะในขณะที่เราอะถนัดแต่งานon stage and sing song อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ย
ลาล่าเอาให้เกียรติเฉพาะหน้าตาอย่าให้เกียรติปากด้วยเลย
yeah
คือต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าหนูกับลาล่าสนิทกันนะเป็นพี่เป็นน้องกันเดี๋ยว
อืม
อันนี้สนิทกันเราถึงกล้าไง
จะหาว่าบูลลี่ เดี๋ยวนี้คือเป็นพี่น้องกันสนิทกันนะ
หนัก หนัก
อืม
แล้วยังไงแล้วยังไงคุณถนัดงานที่แบบว่า
ใช่ค่ะพี่
on stage ตลอด
on stage yeah ก็แบบพนัก
แล้วพอต้องมาเป็น official คุณทำไงอ่ะ
ก็คือเขาก็จะแบบว่าเฮ้ยเรามาทำงานออฟฟิศดูไหม oh no ออฟฟิศคือแบบคืออะไรคอมพิวเตอร์
<laughs>
คือแบบคอมพิวเตอร์รู้แค่ว่าเสียบปลั๊กแล้วปิดยังไงแล้วก็ถอดปลั๊กแค่นั้นแล้วเปิดปิดเราก็ไม่เป็นแล้วเลย
เออ
อืม
จริงเหรอ
อืม
ทำไมอ่ะทำไมพี่โก้ทำยังไงพี่โก้ทำไง
ก็ทำเหมือนมันนั่นแหละ
จะบ้าแล้ว
เดี๋ยวต้องบอกคุณผู้ชมก่อนวันนี้ที่เรามาคุยกันอยู่เนี่ยคือออฟฟิศเขา
ครับ
เอาพี่ขาวพี่ขาว
นะเป็นออฟฟิศชื่อ
เขาเขียนข้างล่างว่าอะไรเลลุก
เล อลุก
LELUXE นะเลลุก
ใช่ครับผม เลอลูกฟาน
เลลุก
ลวนลูกฟ้าใช่
ฝรั่งเศส
ใช่ครับขอสำเนียงขอสำเนียงหน่อย
yeah เรื่องลูกฟัน
ยาลิ้นอมอะไรอยู่
อันนี้ออฟฟิศนี้นานหรือยังออฟฟิศเนี้ย
นานยัง
จริงๆแล้วก็คือย้ายมาอยู่ที่ประมาณเข้าสู่ปีที่2ครับผม
กี่ปี ปีที่สอง
อ๋อ
ใช่ครับ
และไอ้แบรนด์อะไรนะคุณพูดสิ
เลลุก
เลลูฟัน
นะอันนี้นานหรือยังแบรนด์นี้
แบรนด์นี้แบรนด์เลลูฟานเข้าสู่ปีที่7ครับผม
ปีที่เจ็ดนานแล้ว
มันเริ่มต้นได้ไงพี่เล็ก
คือเริ่มต้นจริงๆแล้วก็คือจุดเริ่มต้นจากตัวผมเองเนี่ยครับผมคือช่วงนั้น เราก็มีปัญหาเรื่องของใบหน้าด้วยความที่เรามีอาชีพเป็นนักแสดงถูกต้องไหมครับเราก็เจอแบบอย่างเช่นผมแต่ก่อนถ่ายละครเช้าชนเช้า
อ่า
เออใช่ใช่จากวงอะนะ
นะครับ
อ่ะใช่ใช่ใช่
ใช่ครับเจอทั้งแดดเจอทั้งฝุ่นทำให้เกิดแบบแพ้บนใบหน้าเรื่องของความหมองคล้ำต่างๆนะครับเราก็เลยแบบจะมองหาว่าครีมตัวไหนไม่ใช่มันตอบโจทย์กับตัวเราเองก่อนที่นะครับที่มันสามารถก้ปัญหาเราได้ภายในคืนเดียว
ครับ
คืนเดียวเลยเหรอ
ใช่ครับผมคือคืนเดียวต้องรู้สึกได้ครับผม
คืนเดียว
อ๋อ
อ๋อ
หมายความว่าสิ่งที่ตามหามันก็คือตัวนี้ใช่ไหม
ไม่รู้ว่า เออเออ
ถูกต้องครับผมก็คือผมพัฒนามาตลอดพัฒนาจากคุณหมอที่รู้จักกันด้วยจนมาเป็นครีมเลลูฟานทุกวันนี้ครับผม
เลอลัก อ๋อเพราะฉะนั้น
อันนี้เราเรียกกันว่าเลอลุกฟานส์เลยนะ
ใช่ครับผม
มันมีอะไรที่มันแบบโอ้ยมันแต่ครีมมันเยอะนะในท้องตลาดมัน
เลอลุก เดี๋ยวนะลุกในภาษาฝรั่งเศสแปลว่าหรูหรานะ
ถูกต้องครับถูกต้องเลย
ไอเลอลุกของเขาเนี่ยไปไหนคนก็แบบนิยมชมชอบมาก
จริงจริง
เขาอยากดูดีเหมือนคุณเล็กอะทำไง
มันมีอะไรมันถึงต้องขายดิบขายดีขนาดนั้น
อันนี้นะครับบอกก่อนมันมีในเรื่องของคุณภาพนะครับอย่างที่บอกไปว่าแบรนด์เลลูฟานของผมเนี่ยอยู่ปีที่7นะครับจุดเริ่มต้นของผมบอกอย่างบอกว่าจากห้องแถวตัวเล็กๆตึกเล็กๆใช่ครับอยู่ใต้คอนโดอย่างเงี้ยแล้วก็มาย้ายจนถึงทุกวันนี้นะครับผมเพราะว่า1คือกระแสตอบรับจากผู้ใช้จริง
อืม เออห้องแถวตึกเล็กๆเลย อืม
นะครับผมที่ซื้อซ้ำเยอะมากนะครับทำให้ผลิตภัณฑ์เราได้มาถึงทุกวันนี้นะครับผมแล้วนอกจากนั้นเนี่ยก่อนหน้านี้ผมก็เอาเข้าไปขายตามทีวีช้อปปิ้งหรือว่าตามต่างๆนะซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ในแต่ละตัวที่เข้า
เออ
มีการซื้อซ้ำบ่อย
ขายเนี่ย ใช่ครับมันจะยากมากๆผ่านกระบวนการหลากหลายมากมายนะครับผม
ครับ
เพราะว่า
แต่ตอนนี้
เลย
ในการขายแบบนู้นมันมี
คือมั่นใจในคุณภาพได้เลย
QC ค่อนข้างเยอะนะตรวจ
ใช่ครับ
ช่วยเขาบ้างไหมเวลาที่เขาขายของเนี่ย
เออแล้ว
เวลา
คิดหวังจะมาเป็นครอบครัวเดียวกับเขาหัดทำมาหากินแข่งกับเขา
ช่วย
คุณอย่าไปว่าเขาสิเอาคุณช่วยอะไรคุณเร
หน่อย แต่ถ้าให้คุณ
พอแล้ว
present นะ ถ้าให้คุณลองอธิบาย product นะเผื่อว่าให้คุณแฟนคุณจะได้ปลื้มมากขึ้น
คือ
นี่นะคะคือครีมเลอลูฟาเลอลูฟานะคะก่อนที่จะ sleep นะคะก่อนที่จะนอนนะคะ
ก่อนนอนเออ
ก็คือมาร์กหนาๆก่อนนอนนะคะพอตื่นขึ้นมาก็จะทำให้หน้าของคุณดูกระจ่างดูใสดูเนียน
เนียนดูนุ่ม
อันนี้ต้องพูดตรงนะตั้งแต่ลาล่าเล่นหนังกับพี่เนี่ยเมื่อ10
ค่ะ
ปีก่อนเนี่ย
ค่ะ
ลาล่าเคยจะมีจุดๆแถวนี้
จุด
มีจุดๆใช่ค่ะ
นะแล้วก็เวลา ลองพื้นต้องลองพื้นหนาเมื่อก่อนเนี่ย
ใช่ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้นะพี่สังเกตว่าบางมาก
บางก็คือคุณผู้ชายทุกวันนี้แทบจะไม่ให้ใช้
พูดง่ายๆถ้าพูดกันภาษาชาวบ้านแต่ก่อนลาล่าหน้าหนามาก
ครีม
ไม่
หน้าบาง
ใช่หมายถึงว่า
ลองพื้น
หน้าเขามีริ้วรอยเขาก็ต้องเคลียร์เยอะ
เฮ้ยเอาจริงๆเดี๋ยวย้ำก่อนว่าใครที่มีปัญหาจุดนะด่างดำต่างๆสีหน้าไม่เหมือนกัน
เออกระดังกระด่างเงี้ย
ออกแดดกลับมาแดงแดงเดี๋ยวดำดำสักพักแล้วไม่แบบจบไม่สิ้น
ค่ะ
ใช่ครับ
นี่คือประสิทธิภาพเด่นของตัวนี้
ถูกต้องครับผมเรียกได้ว่าใครมีปัญหาอะไรบนผิวหน้าคือทาตัวนี้แค่ทาตัวนี้หนาๆก่อนนอนครับรู้สึกได้ตั้งแต่ครั้งแรกเลยครับผม
คำว่าหนาเนี่ยท่านผู้ชมนึกไม่ออก
อืม
เออมันหนา
เลยคุณลองควักให้ดูหน่อยสิว่าคำว่าหนาเนี่ยตอนต่อครั้งนี่จะใช้ประมาณไหนถ้าเป็นแบบหนาๆเดี๋ยวคนจะเข้าใจว่าเหมือนจะมาร์กหรือเปล่าฮะ
คำว่าหนา ประมาณนั้นครับผมเพราะว่า
จริงเหรอฮะ
ของผมเนี่ยเป็นครีมที่เข้มข้นนะครับแล้วก็คุณสมบัติของเราเนี่ยไม่ต้องใช้ทุกวันด้วยนะครับ
เอาจริงเหรอ
ฮะ
อ๋อเหรอ
ใช้เฉพาะกลางคืนคืนเว้นคืนนะครับผมหนาแบบนี้หนาเหมือนที่เราทาขนมปังบนทาแยมอย่างเงี้ยครับ
เอ้า
อ๋อเหรอ
จริงเหรอ
ใช่ครับ
คืนเว้นคืนเหรอ
คืนเว้นคืนครับไม่
กลางวันไม่ต้องใช้
กลางวันไม่ต้องใช้ใช้เฉพาะกลางคืนเท่านั้นนะครับผม
คุณใช้อะไรอยู่คุณก็ใช้ของคุณไป
ใช่ครับ
แต่ว่าตัวนี้คือซ้อมกันคืนเว้นคืนคืนเว้นคืน
ถูกต้องครับผม
แล้วมันต้องทิ้งไว้นานไหม
ทิ้งไว้ประมาณ 3-5 นาทีนะครับเนื้อครีมเนี่ยก็จะซึมเข้าสู่ชั้นผิวพอซึมเข้าสู่ชั้นผิวแล้วเนี่ยมันจะจับปฏิกิริยาก็คือทำให้ผิวของเราดูเย็นสดชื่นแล้วจากนั้นนะเนื้อครีมก็จะซึมเข้าสู่ชั้นผิวแล้ว
นะไม่ต้องล้างออกนะ
ใช่ครับ
ถูกไหมไม่ต้องล้างออก
ไม่ต้องล้างออกครับไม่ต้องกลัวว่าเราเอาแก้มชนกันแล้วมันจะเปิดหรือว่าติดครีมติดหน้ากันคือไม่มีครับผม
เออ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 
ไม่มีแต่ก็ให้เวลามันซึมนิดนึง
ไม่มี ถูกต้องครับ
อันนี้เผื่อคุณเล็กจะเช็ด
เพราะว่านี่เป็นเพิ่งเห็นยี่ห้อแรกนะที่บอกว่าทาวันเว้นวันแล้วทาหนาๆ
เออ
ใช่ครับผมไม่ว่าจะเป็นผิวแพ้ง่ายผิวมันผิวผสมคือสามารถใช้ได้หมดเลยครับ
เออ อ๋อมันไม่ต้องพกอะไรมันคืออันนี้ง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ
คือเรียกว่ากระปุกเดียวจบทุกอย่างเลยครับผม
พูดมาแบบนี้นะฮะขอโปรโมชั่นเลยอะแฟนๆ
เออ
ได้ครับพี่ณวัฒน์
Today Show รออยู่แล้วมา
พี่เล็ก เอาแบบโดนเลยนะโดนเลยอ่ะ
เงียบเงียบเงียบหูฟัง
วันนี้นะครับจะจัดโปรโมชั่นแบบสุดคุ้มมาให้มากๆเลยครับผมวันนี้จะได้รับครีมมาร์กหน้าของราฟานะครับขนาดใหญ่แบบนี้นะครับปกติผมขายที่ 1,890 บาทนะครับวันนี้นะครับเราให้ทั้งหมด2กระปุกนะครับในราคาเพียง 1,290 บาทนะครับ
เดี๋ยว ปกติ 1,800 ต่อกระปุก
ค่ะ
ใช่ครับ
อันนี้2กระปุกเหลือ 1,200
1,890
ใช่
อ่า
1,200
ครับผมและนอกจากนั้นนะครับผมมีขนาดพกพาไปให้อีกทั้งหมด22ด้วยครับ
โอ
โอ
ผม้
ย
ยเผื่อว่าอยากจะไปไหนมาไหนนอนค้างคืนไม่ต้องขนไปทั้งกระปุก
อ่า
ใช่ครับผม
นะฮะย้ำอีกทีนึงนะฮะวันนี้2กระปุกใหญ่ๆกระปุกละ 1,890 2กระปุกใหญ่ๆกับแบบพกพา20
อ่ะ
ซอง
ครับ
ใช่ครับ
ไปคูณกันเองเท่าไหร่แต่วันนี้เหลือเพียง
1,290 บาทเท่านั้นนะครับ
โทรทันทีครับโทรที่
1235นะครับผมแล้วก็สามารถแอดไลน์แอดเลฟานได้เลยนะครับผม
อ่า
ย้ำอีกทีหนึ่งนะฮะวันนี้คุณได้2กระปุกใหญ่ๆ
โทร
ใช่
และแบบซองอีก20 ซองนะฮะ
ใช่ครับผม
ในราคาเพียง 1,290 บาท
290 บาท
และนอกจากนั้นนะครับผมยังมีเซ็ตทดลองให้ทดลองใช้ด้วยนะครับผมสามารถโทรมาได้เลยครับที่1235นะครับผม
โอ้โห
หรือถ้าสมมติอยากจะทดลองใช้ก็โทรไปถาม 1235 ได้เช่นเดียวกัน
ใช่ครับผมเพราะว่าเรามี call center ยินดีให้คำปรึกษาทุกคนเลยนะครับผม
เราคาดหวังขนาดไหนพี่เล็กว่าต่อไปอันนี้มันจะไปถึงขนาดไหน
อ่า
จริงๆแล้วอย่างที่บอกไปว่าสินค้าเนี่ยเป็นสินค้าคุณภาพมากๆนะครับผมแล้วอย่างที่บอกไปว่าตลอด7ปีเนี่ยถ้าสินค้าของเราไม่ดีจริงเราไม่ยาวนานมาถึงขนาดนี้นะครับ
นะฮะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งธุรกิจของคนในวงการบันเทิงนะ
ครับ
เอาจริงๆว่าคนในวงการบันเทิงก็มีธุรกิจหลากหลายแล้วก็ใช้ตัวเขาอะเป็นคนนำเสนออยากฟังเสียงคุณลาล่ารุ่งสาคร
ลุงสาครเอาเยอะ
ช่วยบอกโปรโมชั่นซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะเผื่อว่าแฟนคลับโอ้นี่เนี่ยอีสานบ้านทุ่งเนี่ยโอ้ย
โห โอเค listen me
เหนื่อยจังเลยอ่ะ
พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เอ้ย
ครีมดีๆมาแล้วเด้อจ้าปกติจากราคา 1 กล่องนี่นะจ๊ะ 1,890 บาท มื้อนี้บ่ขาย
อ่า
แต่ว่าเราให้ไป 2 กระปุก 1,290 บาทบ่พอให้แบบพิเศษ
290
exclusive พิเศษสุดๆแถมแบบซองพกพาอีก
อ่า
20 ซองจ้า Lady and Gentlemen listen me
พอแล้วโทรที่ไหน
โทรมาได้เลย 1235 จ้า
โอเค
รู้เรื่องไหมคุณผู้ชม
ชัดเจน
รู้เรื่องไหม
ไม่ชัดเจนชัดเจน
นี่คนอีสานโทรกันหมดแล้วเนี่ย
ย้ำนะโทรทันที 1235 หรือรายละเอียดตามที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอ
ค่ะ
add ไลน์มาได้ด้วยนะครับย้ำจากกันมีอะไรจะบอกฮะกับแฟนๆ ฝ่ายชายไม่ต้องบอกแล้วบอกแฟนๆรายการเชิญฮะ
ก็วันนี้นะ everybody ก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงในการ change look ของเรา
เฮ้ย อดทนอีกอึดใจเดียว
นี่เดียว
อึดเดียวอึดเดียว
แล้วก็อยากจะบอกว่าณวันนี้อะไรหลาย ๆ อย่างที่เปลี่ยนไปก็มีคุณผู้ชายก็ช่วยดูแลด้วย วันนี้ถ้าสาว ๆ ท่านไหนที่เห็นว่า change look แล้วแบบว่า beautiful ขึ้นเชื่อได้ว่าสินค้าตัวนี้นะคะ Look Fun ช่วยเปลี่ยนแปลง <laughs> ช่วยทำให้ผิวพรรณผิวหน้าของเราดีขึ้นจริง
เราจะกลับเร็วๆ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อันนี้ก็คือแบบเลอลุคฟรานซ์เนี่ยทำให้เปลี่ยนไปเยอะ
ใช่
ประธานบริษัทพูด
ยังไงนะครับผมก็ฝากไปด้วยนะครับ รับรองได้ว่าอย่างที่บอกไปว่าอันเนี้ยเห็นผลจริงอย่างแน่นอนนะครับผมแล้วก็ฝากโปรโมชั่นไว้ด้วยครับ แค่เพียง 1,290 บาทเท่านั้นเองนะครับ
นะฮะเอาเป็นว่าก็ฝากผลงานทั้งสองคนด้วยนะฮะอันนี้เป็นถือว่าเป็นงานธุรกิจที่ตั้งใจทำเพราะคนเราอยู่ในวงการมันต้องทำหลายๆอย่างนะฮะเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมนะครับ 1 2 3 5 นะครับวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไปเดี๋ยวเราไปหาเงินกับท่านประธาน
Yeah, okay.
Yeah, thank you, thank you very much.
อย่างน้อยๆก็
อย่าเอาผมว่าผมหายคิดถึง
ถ้าได้หายคิดถึงได้ออกมาพูดคุยกันบ้างชีวิตยังมีความสุข แล้วก็เจอกันทุกครั้งก็ยังดูดีอยู่เสมอ
หล่อจริงๆนะ
มันเห็นอย่างหนึ่งในช่วงหลังๆ เวลาเราดูเยี่ยมๆมองๆ เราจะเห็นอย่างหนึ่งว่า คนที่ประสบความสำเร็จอ่ะ มันไม่ได้ประสบความสำเร็จมาตั้งแต่แรกหรอก แล้วคนที่ประสบความสำเร็จอ่ะ มันไม่เคยหยุดนิ่ง มันต้องปรับเปลี่ยนปรับปรุง แล้วก็ต้องพัฒนาไปตลอดเวลา การหยุดนิ่งการอยู่กับที่หรือการคิดว่าเรื่องราวมันจะเป็นอยู่อย่างนี้เนี่ยในโลกยุคใหม่ผมว่าไม่มีใครคิดแล้ว พูดตรงๆนะแทบจะไม่มีใครคิดตั้งแต่โควิด -19 มันเกิดขึ้นมันทำให้คนเห็นเลยว่าอนิจจังนี่มันมีจริงจริง ๆ เลย มันไม่เที่ยงแท้เลยดูสารคดีที่ญี่ปุ่นมาเมื่อไม่นานนี้เองนะฮะเขาเอามาออกทาง NHK เอามาออกแล้วเขาให้เห็นเลยจริงๆว่ามีฝรั่งคนหนึ่ง ไปอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น แล้วก็มีความรักประเทศญี่ปุ่นมาก เรียนจนพูดภาษาญี่ปุ่นได้อย่างดีเลยเปิดโรงแรมทำโรงแรมเลยทำเป็นเหมือนเป็นเกสต์เฮาส์เพื่อให้คนฝรั่งมาเที่ยว
ครับ
ลงเงินทั้งหมดของชีวิตไปเลยทำไปเลยเรียบร้อยโควิด -19 มา
โอ้
จบสนิทไม่มีเหลือจบสนิท แต่เขาเดินครับ เขายังเดินต่อเขาเดินต่อไปเรื่อยๆ ถามว่าเดินยังไงเขาไม่หยุดเท่านั้นเองเขาหาอย่างอื่นทำเขาจะเป็นเจ้าของโรงแรมนะ แต่เป็นไม่ได้ ทำอะไรก็ได้ รับจ้างทำอะไรก็ได้ ให้มีชีวิตอยู่รอด และรอวันที่แสงมันสาดมาอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
โอ้โห ผมมีความรู้สึกว่า อย่าหยุดนิ่ง อย่าหยุดนิ่ง สำคัญจริงๆครับ ลาไปก่อนจนกระทั่งพบกันใหม่วันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ